ทำไมถ้าเกิดคุณโดนแฟนบอกเลิกอยากได้แฟนเก่าคืนหรืออยาก move on no contact rule หรือกฎการไม่ติดต่ออายถึงสนับสนุนมากว่าเป็นวิธีที่ได้ผลมากที่สุดนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับ Lady Eye เหมือนเดิมนะคะ อย่างที่เข้าใจกันอายมีกลุ่มนะคะ no contact นะคะ ซึ่งกลุ่มนี้อายเปิดมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ มีเคส success มากมายทั้งคนที่ได้แฟนเก่าคืนและ move on นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะอาจจะบอกให้ฟังนะคะ ใครหลายคนนะคะ ตอนคุณโดนบอกเลิก คุณมีสิทธิ์ที่จะ panic มากและอยากทักเขาค่ะ และแน่นอนคุณไม่ใช่คนที่เลือกสิ่งนี้ค่ะ คุณไม่ได้อยากจบความสัมพันธ์นะคะ คุณจะรู้สึกอยากพยายามต่อ อยากแก้ไขมันต่อนะคะ และอย่างที่อายบอกตลอด คนที่บอกเลิกคุณ เขาไม่ได้คิดมาแค่คืนเดียวนะคะ บางคนคิดเป็นวัน เป็นอาทิตย์ หรือเป็นปีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกฎของการทำ no contact rule ทำไมอายถึงเชียร์มากๆนะคะ ต่อให้แฟนเก่าไม่กลับมา คุณจะ move on โดยปกติค่ะ เพราะช่วงเวลานี้ที่คุณไม่ทักเขาไปก่อน ที่คุณไม่โทรหาเขาไปก่อน คุณจะได้ detox มากๆ และอย่างที่อายบอกนะคะ การทำ no contact สำหรับคนถ้ายิ่งคุณเคยเป็นคนติดแฟนนะคะ และคุณทำได้เนี่ยอายบอกเลยว่า ผ่านเรื่องนี้ไปนะคะ คุณไม่ใช่คนเดิมแน่นอน การทำ no contact มันจะทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นคนที่สุขภาพจิต หรือว่าเป็นคนที่จิตแข็งขึ้นมาทันทีเลยค่ะ คุณจะเป็นคนที่ strong มาก เพราะไม่ใช่แค่คนธรรมดาจะทำได้นะคะ คุณต้องเป็นคนที่รู้จักการยับยั้งชั่งใจนะคะ และสิ่งที่คุณจะได้เพิ่มมาก็คือการรักและเคารพในตัวเองสูงมากค่ะ ต่อให้แม้ว่าคุณจะอยากทักเขาไป นั่นไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องทักเขาไป ถูกต้องไหมคะ คุณสามารถที่จะยับยั้งชั่งใจได้ และให้ความรักกับตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ